นี่คือการเดินทางครั้งแรกของผม สู่หมู่บ้านกะเหรี่ยง ที่อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา ผมมาถึงพร้อมความสงสัย แต่สิ่งที่ได้พบคือรอยยิ้มและความอบอุ่น การละเล่นที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน พวกเขาเรียกมันว่ากระทบไม้
เราจะได้เห็นการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งเครื่องดนตรีและไม้ไผ่
รวมถึงพิธีต่างๆ ผมไม่เคยคิดว่าไม้ไผ่ธรรมดาธรรมดา จะกลายเป็นจังหวะชีวิตที่ทรงพลังขนาดนี้ ผมหายใจตามเสียงไม้ หัวใจเต้นไปกับจังหวะ โครงการศึกษาความหลากหลายของวัฒนธรรมดนตรีและเพลงจากไม้ไผ่ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี สิ่งที่ผมได้ไม่ใช่แค่การเต้น มันไม่ใช่แค่การเล่น แต่คือวัฒนธรรมที่มีหัวใจ และผู้คนที่ยินดีแบ่งปัน ชุดผ้านี้แม่เขาทอกับมือ ทุกเส้นด้ายมีเรื่องราว